I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์อุ้มศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้ค่ะจะพามาชมรถกระบะยกสูง 4 ประตู ราคาเนี้ยอยากจะบอกว่าเบามากๆเลยค่ะ มาพบกับรุ่นนี้ค่ะ Chevrolet Colorado C-Cab 2.5 LT ปี 2019 ค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่าราคาของเขาเนี่ยเปิดมาเพียง 449,000 บาทเท่านั้นค่ะ ได้รถสวยๆ แบบนี้ยกสูงด้วยใส่แม็กให้เรียบร้อยและยางใหม่มาเรียบร้อยเลยค่ะ เรียกได้ว่านะคะคันนี้ค่ะสวยรอบคันเลยนะคะ มาพร้อมกับสีพิเศษเลยค่ะ เป็นสีเทาเข้มนะคะ นานๆทีจะมีเข้ามาค่ะ ปกตินี่จะมีสีดำสีขาวนะคะ แต่ว่าคันนี้ค่ะพิเศษเลยนะคะ มาเป็นสีเทาเข้มเลยค่ะ มาดูรอบคันของเขากันค่ะ คันนี้นะคะ ด้วยเขาเป็นตัวยกสูงค่ะ มีบันไดข้างติดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ด้านท้ายของเขาค่ะ กระบะก็กว้างขวางนะคะ สามารถที่จะบรรทุกของใส่ของได้เยอะมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะอยากจะบอกว่าใหม่ทุกระเบียบนิ้วเลยค่ะ กันชนท้ายของเขานะคะเนี่ยยังดูใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่เลย รถคันนี้แทบจะน้องๆมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะ มาชมภายในของคันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ระบบเกียร์ของเขานะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ เรียกได้ว่าจังหวะเร่งจังหวะแซงเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลยก็ว่าได้นะคะ มาที่คอนโซลด้านหน้าของเขาค่ะ จะเป็นสีเทานะคะ ตัดกับสีดำเรียกได้ว่าลงตัว smooth ทุกอย่างเลยค่ะ เบาะของเขานะคะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ค่ะ สีดำตัดกับสีเทาลงตัวกับตัวรถ เรียกได้ว่าทุกอย่างในคันนี้นะคะ ลงตัวทุกอย่างเลยค่ะ ด้านเครื่องเล่นของเขานะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนขนาด 5 นิ้วนะคะ เรียกได้ว่าทุกอย่างเนี่ยมาให้ครบครันเลยค่ะ มาดูที่ห้องเครื่องของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ ห้องเครื่องเนี้นะคะ อยากจะบอกว่าใหม่มากนะคะ ทุกอย่างสวยเนียบเลยค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ ตามนี่เลยเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เม็ดอาร์ตของเขานะคะ ยังเรียงตัวสวยอยู่เลยค่ะ ไม่มีรอยไหนขาดหายไปเลยนะคะ และอยากจะบอกว่าน็อตเนี่ยค่ะ ยังเดิมทุกจุดเลยค่ะ เรามาย้ำราคาค่าตัวของคันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าได้ยกสูง 4 ประตู แถมแม็กใหม่ยางใหม่แบบนี้ ราคาของเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ราคาของคันนี้ค่ะ Chevrolet Colorado C-Cab 2.5 LT Z71 ปี 2019 นะคะ ราคาเปิดมาเพียง 449,000 บาทเท่านั้นค่ะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถเพียง100เดียวเท่านั้นค่ะ สามารถออกได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเซลล์อุ้มได้โดยตรงเลยค่ะ ที่เบอร์ 0956581134 ค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะคะ และจัดส่งมอบรถฟรีทั่วประเทศเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เซลล์อุ้มขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ไว้โอกาสหน้ามาพบกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ